มาเรซจ่อสมทบสามบัณฑิตเชลซีที่ซาอุ ฝันค่าจ้างปีละ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ ริยาด มาเรซ ปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับอัลอาลี สโมสรของซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้ว มาเรซวัย สามสิบสอง ปีขุนพลเรือใบสีฟ้า ชุดทริปเปิลแชมป์เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเหลือสัญญา สอง ปีที่เอดิสันสเตเดียมทว่า ห้า ปีของมาเรซกับซิตี้กำลังจะสิ้นสุดลง หลังกลายเป็นนักเตะบิ๊กเนมรายล่าสุดที่จ่อย้ายมาอัลอาลีตามรายงานจากอาริยาดิยา สื่อท้องถิ่น อัลอาลีที่เพิ่งเลื่อนชั้น สู่ลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบีย เตรียมยื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท แก่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เดลิเมลสื่อของอังกฤษตีข่าว มาเลสสนใจแขวนสตั๊ดที่ซาอุดิอาระเบีย โดยจะได้รับสัญญา สอง ปี ค่าแรงปีละ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทกับโบนัส อัลอาลีคือลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย หลังตกชั้นแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆ และเป็นหนึ่งในสี่สโมสรชั้นนำของประเทศ รวมอัลนัสเซอร์ อัลฮิลาล และอัลอิติฮัด เข้าใจว่าอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ออกอาการลังเล เกี่ยวกับการแยกทางซิตี้ซัมเมอร์นี้หลังคว้าสามแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แนวรุกชาวแอลจีเรียผิดหวังที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นช่วงท้ายซีซั่น โดยเป็นตัวสำรองไม่ได้ใช้งาน นัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนชิพกับ เอฟ เอ คัพ มาเลสย้ายจากเลสเตอร์ปี สองพันสิบแปด รับใช้เดอะซิติเซน สองร้อยสามสิบหก นัด ยิง เจ็ดสิบแปด ประตูกับ ห้าสิบเก้า แอสซิสต์ กรณีการซื้อขายสำเร็จผล มาเลสจะได้ร่วมงาน เอดูอาร์ เมนดี้ นายทวาร คาลิดู คูลิบาลี และเอ็นโกโล กองเต้ สามบัณฑิตนักเตะเชลซี ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว เมเนเจอร์ออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ